สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Phacharatouch chaimongkon ยินดีต้อนรับเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อ ปรัชญาวิทยาศาสตร์ครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจ และท้าทายความคิดของเราเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ โครงสร้างแห่งการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ครับ เราจะเดินทางตามแนวคิดของนักปรัชญาคนสำคัญที่ชื่อว่าโทมัส Kuhn เพื่อไปสำรวจว่า วิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันนี้ มันก้าวหน้ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เราจะไปดูกันว่าจากปริศนาเล็กๆ มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หรือที่เรียกว่ากระบวนทัศน์ใหม่ได้อย่างไร เคยสงสัยไหมครับว่า ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราเชื่อกันว่าเป็นความจริงแท้แน่นอนในวันนี้ มันเคยล้มล้างความเชื่ออะไรในอดีตมาบ้าง หรือว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก ตลอดการบรรยายในวันนี้ เราจะมาหาคำตอบของคำถามเหล่านี้ไปด้วยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่สไลด์ถัดไปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียดกันนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า วันนี้เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้าง นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ครับ 1. เราจะเริ่มต้นด้วยบทนำและภาพรวม เพื่อทำความเข้าใจมุมมองของโทมัส Kuhn ที่แตกต่างไปจากความเข้าใจเรื่องความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แบบเดิมๆ 2. เราจะไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า วิทยาศาสตร์ในภาวะปกติ normal science ซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ทำกัน มันคืออะไรและมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับ 3. จากนั้นเราจะไปดูสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความเชื่อเดิมๆ เริ่มสั่นคลอน และนำไปสู่การปฏิวัติครั้งใหญ่ 4. เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะไปดูกรณีศึกษาในประวัติศาสตร์ ที่เป็นตัวอย่างของการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ เช่น การเปลี่ยนจากความเชื่อว่า โลกเป็นศูนย์กลาง มาเป็นดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางครับ และสุดท้ายเราจะมาบทสรุปเพื่อรวบยอดแนวคิดทั้งหมด และดูว่าเราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตได้อย่างไร เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกกันเลย คำถามแรกที่เราต้องมาคุยกันในวันนี้ก็คือ วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอย่างไร โดยทั่วไปแล้ว มุมมองดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นั้น เกิดจากการสะสมความรู้ครับ ลองดูภาพทางซ้ายนะครับ มันเหมือนกับการที่เราค่อยๆก่ออิฐทีละก้อน ต่อเติมความรู้เก่าไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง เป็นเส้นตรง ค่อยเป็นค่อยไป จากความรู้หนึ่งไปสู่อีกความรู้หนึ่งที่สูงขึ้น แต่โทมัส Kuhn ได้เสนอมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ Kuhn บอกว่า ความก้าวหน้าครั้งสำคัญสำคัญทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เกิดจากการสะสมความรู้ครับ แต่เกิดจากการปฏิวัติครับ ลองดูภาพทางขวานะครับ มันไม่ใช่การต่อเติมของเก่า แต่มันคือการทุบโครงสร้างเก่าทิ้ง แล้วสร้างสิ่งใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงขึ้นมาแทนที่ มันไม่ใช่การเดินไปข้างหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกมุมมองที่สองนี้กัน มุมมองที่มองว่าวิทยาศาสตร์นั้นเต็มไปด้วยการปฏิวัติที่น่าตื่นเต้นครับ และนี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้ครับ เมื่อจบการบรรยายนี้แล้ว ผมคาดหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถ ข้อแรก อธิบายองค์ประกอบสำคัญในทฤษฎีของ Kuhn ได้คำว่ากระบวนทัศน์หรือ paradigm คืออะไร วิทยาศาสตร์ปกติคืออะไร เราจะมาทำความเข้าใจคำศัพท์เหล่านี้กัน ข้อ 2 วิเคราะห์ความสัมพันธ์ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ อะไรคือจุดเริ่มต้น อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความเชื่อเก่าต้องพังทลายลง ข้อ 3 ยกตัวอย่างการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ได้ เพื่อให้เราเห็นภาพว่า ทฤษฎีนี้มันไม่ได้ลอยๆ แต่มันเกิดขึ้นจริง และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมาก คือการประยุกต์ใช้กรอบความคิดนี้ เพื่อวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ รอบตัวเรา ไม่ใช่แค่ในวิทยาศาสตร์ แต่รวมถึงเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันด้วยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย วิทยาศาสตร์ในภาวะปกติครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำศัพท์ที่สำคัญที่สุดในทฤษฎีของ Kuhn กันเลย นั่นคือคำว่า กระบวนทัศน์ หรือที่เราเรียกทับศัพท์ว่า paradigm paradigm แล้ว paradigm คืออะไร ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ paradigm ก็คือกรอบกำกับความคิดครับ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง แต่มันคือชุดของความเชื่อ วิธีการ และค่านิยมที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นๆ ยอมรับร่วมกัน มันเป็นเหมือนกฎของเกมที่ทุกคนที่อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์ยุคนั้นต้องเล่นตาม แล้วในกฎของเกมนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง 1. ก็คือ ทฤษฎีหลักที่ทุกคนยอมรับ เช่น ในยุคหนึ่ง ทุกคนยอมรับกฎของนิวตันเป็นพื้นฐานในการอธิบายทุกอย่าง 2. คือเครื่องมือและวิธีทดลองที่เป็นมาตรฐาน ว่าถ้าจะพิสูจน์เรื่องนี้ต้องใช้เครื่องมือแบบไหน ต้องทดลองด้วยวิธีใด และ 3. คือตัวอย่างของปัญหาและคำตอบที่ประสบความสำเร็จ หรือที่เรียกว่า exemplars ซึ่งจะถูกใช้เป็นแม่แบบในการแก้ปัญหาอื่น ๆ ต่อไป ลองนึกภาพตามนะครับ พาราไดม์ก็เหมือนกับแว่นตาที่นักวิทยาศาสตร์ใส่ แว่นตานี้จะกำหนดว่าพวกเขาจะมองเห็นโลกอย่างไร และจะตั้งคำถามกับโลกใบนั้นอย่างไรครับ เพื่อให้เห็นภาพของคำว่า paradigm หรือกระบวนทัศน์ชัดเจนขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างจากสิ่งที่พวกเราหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ โลกของเกมครับ ลองดูเกม Minecraft ทางซ้ายมือนะครับ กระบวนทัศน์ของเกมนี้ก็คือ โลกที่สร้างจากบล็อก และเป้าหมายคือการเอาตัวรอดและสร้างสรรค์ ส่วนกฎของเกมที่ทุกคนยอมรับก็คือทรายจะร่วงลงมา แต่หินจะลอยอยู่ได้ และถ้าอยากได้ของก็ต้อง craft ตามสูตร นี่คือกรอบความคิดที่ผู้เล่น Minecraft ทุกคนใช้ร่วมกัน ทีนี้ลองมาดูเกม ROV ทางขวามือบ้าง กระบวนทัศน์ของเกมนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันคือการต่อสู้แบบ 5 ต่อ 5 เพื่อทำลายป้อมของฝ่ายตรงข้าม ส่วนกฎของเกมก็คือฮีโร่แต่ละตัวจะมี skill ผู้เล่นต้องซื้อไอเทมเพื่อเพิ่มความสามารถ และแผนที่ก็จะมีเลนที่ชัดเจน จะเห็นว่าทั้งสองเกมนี้มีกระบวนทัศน์หรือกฎของเกมเป็นของตัวเอง ผู้เล่นที่เชี่ยวชาญใน Minecraft ไม่สามารถนำกฎเดียวกันไปใช้เล่น ROV ได้ และในทางกลับกันก็เช่นกัน วิทยาศาสตร์ก็เหมือนกันครับ ในแต่ละยุคสมัยมันก็มีกระบวนทัศน์ หรือกฎของเกมที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เป็นพื้นฐานในการทำงาน ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละยุคครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์มีกระบวนทัศน์ หรือกฎของเกมที่ยอมรับร่วมกันแล้ว กิจกรรมส่วนใหญ่ที่พวกเขาทำจะเรียกว่า วิทยาศาสตร์ปกติ หรือ normal science ครับ แล้ววิทยาศาสตร์ปกติคืออะไร มันคือกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นภายใต้กรอบของกระบวนทัศน์นั้นๆ โดยมีเป้าหมายหลักคือการแก้ปริศนา สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ ในช่วงวิทยาศาสตร์ปกติ 1. นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้พยายามค้นพบสิ่งใหม่ที่จะมาพลิกโลกหรือล้มล้างทฤษฎีเดิม 2. แต่พวกเขาพยายามขยายขอบเขต และเพิ่มความแม่นยำให้กับทฤษฎีเดิมที่มีอยู่ทำให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น 3. ซึ่งจุดนี้สำคัญมากครับ มันเปรียบเสมือนการต่อจิ๊กซอว์ ลองดูภาพนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์คนนี้ เขารู้ว่าภาพสุดท้ายของจิ๊กซอว์คืออะไร หน้าที่ของเขาคือการหาชิ้นส่วนที่ถูกต้องมาเติมลงในช่องว่าง ให้ภาพมันสมบูรณ์ เขาไม่ได้ตั้งคำถามกับภาพใหญ่ แต่กำลังแก้ปัญหาเล็กๆ ภายในภาพนั้น นี่แหละครับ คือหัวใจของวิทยาศาสตร์ปกติ การแก้ปริศนาเพื่อทำให้กระบวนทัศน์เดิมแข็งแกร่ง และสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการแก้ปริศนาหรือการต่อจิ๊กซอว์นั้น มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด นี่คือจุดที่จะนำเราไปสู่คำศัพท์คำต่อไปครับ นั่นคือ ความปกติวิสัย หรือ anomaly anomaly คืออะไร มันคือผลลัพธ์ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่กระบวนทัศน์ หรือกฎของเกมที่เราเชื่อมั่นนั้น คาดการเอาไว้อย่างชัดเจน มันคือรอยร้าวที่เริ่มปรากฏขึ้นบนกำแพงแห่งความเชื่อเดิมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกตามนะครับ มันเปรียบเสมือนการที่เราเชื่อมาตลอดว่าหงส์ทุกตัวบนโลกเป็นสีขาว แล้ววันหนึ่งเราไปค้นพบหงส์สีดำเข้า การมีอยู่ของหงส์สีดำตัวนั้นคือ anomaly ครับ หรือถ้าเรากลับไปที่เรื่องจิ๊กซอว์มันก็เหมือนกับการที่เราเจอชิ้นส่วนที่ไม่เข้าพวก อย่างในภาพนี้ กำแพงกระเบื้องสีขาวที่ควรจะเหมือนกันหมด กลับมีกระเบื้องสีดำที่มีรอยร้าวโผล่ขึ้นมา ชิ้นส่วนนี้แหละครับ คือ anomaly ในตอนแรก anomaly เล็กๆ น้อยๆ มักจะถูกเพิกเฉย นักวิทยาศาสตร์อาจจะคิดว่าเป็นความผิดพลาดในการทดลอง แต่เมื่อ anomaly เหล่านี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆ และสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเริ่มสั่นคลอนความเชื่อมั่น และนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า วิกฤตในที่สุดครับ เมื่อรอยร้าวหรือ anomaly มันใหญ่ขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะนำเรามาสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือ ภาวะวิกฤต crisis และการปฏิวัติ ลองดูแผนภาพนี้นะครับ มันคือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจาก anomaly หรือความปกติวิสัยที่สะสมตัวมากขึ้นเรื่อยๆ นำไปสู่ crisis หรือภาวะวิกฤต ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ความเชื่อมั่นในกระบวนทัศน์เดิม ในกฎของเกมแบบเก่า เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง นักวิทยาศาสตร์เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อนั้นถูกต้องจริงหรือไม่ และสุดท้าย ภาวะวิกฤตนี้จะนำไปสู่ scientific revolution หรือการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนโลกทัศน์ครั้งยิ่งใหญ่ครับ แล้วการปฏิวัติคืออะไร การปฏิวัติคือการเปลี่ยนจากกระบวนทัศน์เก่าไปสู่กระบวนทัศน์ใหม่ โดยกระบวนทัศน์ใหม่นี้จะต้องสามารถอธิบาย anomaly ที่เคยเป็นปัญหาได้ และที่สำคัญมันจะต้องเปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดคำถามใหม่ๆ และนำไปสู่ทิศทางการวิจัยแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันไม่ใช่แค่การซ่อมแซมของเก่าครับ แต่มันคือการล้มกระดาน แล้วเริ่มเล่นเกมใหม่ทั้งหมดครับ เพื่อให้เห็นภาพของการปฏิวัติชัดเจนขึ้นไปอีก เราลองมาดูตัวอย่างที่เกิดนอกวงการวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมาก นั่นคือการปฏิวัติของโทรศัพท์มือถือครับ ลองย้อนกลับไปสัก 10 กว่าปีก่อนนะครับ กระบวนทัศน์เดิมของโทรศัพท์มือถือในยุคนั้นก็คือ โทรศัพท์ต้องมีปุ่มกด การพัฒนาในยุคนั้นก็คือการทำให้ปุ่มกดดีขึ้น หรือทำให้เครื่องเล็กลง นี่คือวิทยาศาสตร์ปกติของวงการมือถือในตอนนั้น แต่แล้วก็เกิด anomaly หรือ crisis ขึ้น เมื่อคนเริ่มต้องการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือ การใช้ปุ่มกดเพื่อท่องเว็บ มันเป็นเรื่องที่ยากและไม่สะดวกอย่างยิ่ง นี่คือปัญหาที่กระบวนทัศน์แบบปุ่มกดแก้ไขได้ไม่ดีนัก จนกระทั่งเกิดการปฏิวัติขึ้นในปี 2007 เมื่อ iPhone เปิดตัว และได้เสนอกระบวนทัศน์ใหม่ นั่นก็คือหน้าจอสัมผัส ซึ่งมันได้ล้มล้างแนวคิดเดิมๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์ไปอย่างสิ้นเชิง และหลังจากนั้นวิทยาศาสตร์ปกติในยุคใหม่ของวงการมือถือก็เปลี่ยนไป การแข่งขันไม่ได้อยู่ที่ใครทำปุ่มกดได้ดีกว่าอีกต่อไป แต่กลายเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชัน พัฒนาความเร็วในการสัมผัส และพัฒนาระบบปฏิบัติการบนหน้าจอแทน นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนโลกทัศน์ หรือ Paradigm Shift ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับไปดูตัวอย่างจริงในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์กันบ้างครับ กรณีศึกษาที่คลาสสิกที่สุดก็คือการปฏิวัติของโคเปอร์นิคัส ในอดีต พาราไดม์เดิมที่ครอบงำวงการดาราศาสตร์มานับพันปี ก็คือแบบจำลองที่เชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยเชื่อว่าโลกของเราหยุดนิ่งอยู่ตรงกลาง และมีดวงอาทิตย์กับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โคจรรอบโลกของเรา ลองดูภาพทางซ้ายนะครับ นี่คือระบบของปโตเลมี Ptolemaic System แต่แล้วก็เกิด anomaly ขึ้น นักดาราศาสตร์สังเกตเห็นว่า ดาวเคราะห์บางดวงมีการเคลื่อนที่แบบถอยหลังเป็นครั้งคราว ซึ่งมันขัดกับความเชื่อที่ว่าทุกอย่างโคจรรอบโลกเป็นวงกลม เพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ พวกเขาต้องสร้างแบบจำลองที่ซับซ้อนมากๆ มีวงโคจรเล็กซ้อนอยู่บนวงโคจรใหญ่อีกที ซึ่งมันดูยุ่งเหยิงและไม่สง่างามเอาเสียเลย จนกระทั่งนิโคลัสโคเปอร์นิคัสได้เสนอพาราไดม์ใหม่ขึ้นมา นั่นคือแบบจำลองที่เชื่อว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ลองดูภาพทางขวานะครับ ในระบบของโคเปอร์นิคัส ดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกลาง และโลกของเราก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนกับดาวเคราะห์ดวงอื่น ๆ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ พาราไดม์ใหม่นี้สามารถแก้ไข anomaly เรื่องการเคลื่อนที่ถอยหลังได้ในทันที มันสามารถอธิบายปรากฏการณ์นั้นได้อย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้วงโคจรที่ซับซ้อนอีกต่อไป นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ที่เปลี่ยนมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อจักรวาลไปตลอดกาลครับ เรามาดูอีกหนึ่งกรณีศึกษากันครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเข้ามาอีกหน่อย นั่นคือการยอมรับทฤษฎีบิ๊กแบง ในอดีต พาราไดม์เดิมที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อกัน ก็คือทฤษฎีสภาวะคงที่ steady state ซึ่งเชื่อว่าจักรวาลของเรานั้นไม่มีจุดเริ่มต้น และมีลักษณะเหมือนเดิมมาตลอด และจะเป็นแบบนี้ตลอดไป ลองดูภาพทางซ้ายนะครับ เป็นจักรวาลที่สงบนิ่งและไม่เปลี่ยนแปลง แต่แล้วก็เกิด anomaly ครั้งสำคัญขึ้น ในปี 1955 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง หรือ CMB โดยบังเอิญ มันเป็นเหมือนเสียงซ่าๆ หรือพลังงานความร้อนที่แผ่กระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่งอวกาศ ซึ่งทฤษฎีสภาวะคงที่ไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าพลังงานนี้มาจากไหน และนี่คือจุดที่พาราไดม์ใหม่เข้ามามีบทบาท นั่นคือทฤษฎี Big Bang Big Bang ซึ่งเสนอว่าจักรวาลของเรานั้นมีจุดกำเนิดจากจุดที่ร้อนและหนาแน่นอย่างยิ่งยวด แล้วก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่และขยายตัวออก พร้อมกับเย็นลงเรื่อยๆ ลองดูภาพทางขวานะครับ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ ทฤษฎี Big Bang นี้สามารถแก้ไข Anomaly ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะทฤษฎีนี้ได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า จะต้องมีพลังงานความร้อนที่หลงเหลือจากการระเบิดครั้งใหญ่นั้น กระจายอยู่ทั่วจักรวาล ซึ่งก็คือรังสี CMB ที่ค้นพบนั่นเอง การค้นพบนี้จึงเป็นเหมือนหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ทำให้ทฤษฎี Big Bang กลายมาเป็นกระบวนทัศน์หลักในการอธิบายกำเนิดของจักรวาลมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างวิทยาศาสตร์ปกติ กับวิทยาศาสตร์ปฏิวัติ ให้เห็นภาพชัดๆ กันอีกครั้ง ผ่านตารางนี้ครับ เรามาดูกันทีละประเด็นนะครับ 1. วัตถุประสงค์หลัก ในวิทยาศาสตร์ปกติ เป้าหมายคือการแก้ปริศนาภายในกรอบเดิม แต่ในวิทยาศาสตร์ปฏิวัติ เป้าหมายคือการแก้ไขภาวะวิกฤต และหาทางออกใหม่ 2. สถานะของกระบวนทัศน์ ในวิทยาศาสตร์ปกติ กระบวนทัศน์จะได้รับการยอมรับโดยไม่มีข้อกังขา แต่ในวิทยาศาสตร์ปฏิวัติ กระบวนทัศน์เดิมจะถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรง 3. ธรรมชาติของความก้าวหน้า ในวิทยาศาสตร์ปกติ ความก้าวหน้าจะเป็นการสะสมความรู้แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ในวิทยาศาสตร์ปฏิวัติ มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมด ไม่ใช่การสะสม 4. ทัศนคติต่อ anomaly ในวิทยาศาสตร์ปกติ anomaly จะถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของนักวิจัย แต่ในวิทยาศาสตร์ปฏิวัติ anomaly จะถูกมองว่าเป็นหลักฐานโต้แย้งที่สำคัญ และสุดท้าย ผลลัพธ์ วิทยาศาสตร์ปกติจะให้ความรู้ที่ละเอียดขึ้นในกรอบเดิม แต่วิทยาศาสตร์ปฏิวัติจะนำไปสู่การสถาปนาโลกทัศน์ใหม่ทั้งหมดครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองอย่างนี้มีเป้าหมายและวิธีการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการบรรยายในวันนี้แล้วนะครับ แล้วแนวคิดของโทมัส Kuhn ทั้งหมดนี้สอนอะไรเราบ้าง ข้อแรก มันสอนให้เรารู้ว่า วิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่การรวบรวมข้อเท็จจริงที่เป็นกลาง แต่เป็นกิจกรรมของมนุษย์ที่ถูกชี้นำโดยกรอบความคิดของยุคสมัยนั้นๆ ข้อ 2 มันทำให้เราเห็นว่า ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั้นมีพลวัตมันไม่ได้หยุดนิ่งตายตัว แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างถึงรากถึงโคน เมื่อมีหลักฐานใหม่ที่ทรงพลังพอปรากฏขึ้น ข้อ 3 ซึ่งสำคัญมากสำหรับพวกเราทุกคน คือมันสอนให้เราควรมีทัศนคติเชิงวิพากษ์ critical thinking ต่อความรู้ที่เราได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากในตำรา หรือจากที่ไหนก็ตาม และสุดท้ายมันสอนให้เรากล้าที่จะตั้งคำถามต่อสมมุติฐานพื้นฐาน กล้าที่จะสงสัยในสิ่งที่คนอื่นเชื่อกันมานาน ลองดูภาพนี้นะครับ มันเหมือนการที่เรายืนอยู่บนทางแยก ทางหนึ่งคือทางสายเก่าที่คุ้นเคย แต่อีกทางคือทางสายใหม่ที่อาจจะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะบางทีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเริ่มต้นมาจากคำถามเล็กๆ ที่ยังไม่เคยกล้าถามมาก่อนได้ครับ